ธิษฐานเลยอธิษฐานเลย อธิษฐานเลย เป็นอะไรคุณหมาเป็นอะไร
นี่มันระบบหายใจครับอาจารย์
โอเค เอา
ระบบหายใจไม่ดี
อธิษฐานเลยพี่มาเดี๋ยวเคาะให้พี่เขาก่อนดีกว่า มาเอาสร้อยออกมา ครับ เอามาเลยมาหันหลังมา
การติด
เอายืดขานะยืดขานะ
เหยียดขา
ยืดขายืดขาจ้ะ ยืดขาเลย
เหยียดขาเหยียดไปเลย
เอา
ไหล่สองข้างครับ เขาจะปวดไหล่มาก
ไปทำสัก300นะซื้อร่มดำอย่างเดียวนะเอ้ยซื้อร่มสัก3 อันก็ได้นะพี่นะถวายพระสงฆ์ดีกว่าง่ายกว่าเอาใกล้บ้านนะ
ครับ ครับ
เอาเดินดูโล่งหรือยัง โล่งหรือยัง
เดี๋ยวดูว่าดีขึ้นไหมลูกไหล่อะ ยกไหล่ขึ้นได้ดีขึ้นไหม
อ้าว เป็นยังไง0 ถึง 100มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของพี่น่ะ อ้าวดีแล้วไปทำบุญบอกไปทำบุญหรือยัง ซื้อร่มดำ3 อัน
อุทิศให้
งูปวกมด ผีไตโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เอาไปลองทำดูนะ จ้ะเอาหาพี่มาเลย ที่ฐานเลย
ผมคราวที่แล้วไป
เคยมาหรือยังอ่ะ
ผมเคยมาครั้งนี้เขาไม่เคยครับผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
โอ้จำป๋าไม่ได้แล้ว
ที่
ผมนั่นมันอัลไซเมอร์โรคหลงลืม
ว่าให้ผมไปถวายร่มอะครับ ถวายร่มกับเทียน
เนาะจะทำยังไงพี่
ถวายแล้วครับ
ดีขึ้นไหม
ที่ว่าเทียน300 บาทร่ม300 บาท ถวายหมดแล้ว
อุทิศดีแล้วล่ะผีมันสิงเราอยู่แล้วก็ไปทำส่งไปเกิดเลย
ครับ ครับ
นะพี่นะมันร่างกายมันดีขึ้นยัง
มันก็ดีขึ้นแต่ยังไม่หายดีก็เลย
อ๋อมันก็ค่อยๆทำไป
มาหาอาจารย์ให้รักษาเพิ่ม
เจ้ากรรมมันมาตลอดชีวิตนั่นแหละ
ครับ
เราเกิดหลายร้อยล้านชาตินะ
ครับ
ก็มาเรื่อยผมก็ช่วยฟรีไปแล้วน่ะ
ครับ
เนาะ เอามาเคาะให้พี่หน่อยไหม
รัชดาวรรณ เมฆเจริญรัตน์ มาแล้วนะคะ รัชดา
เอาเป็นไงพี่ลงขึ้นไหมพี่เดี๋ยว ง่ายดีไหม เดินดูเดินดูเดินให้พลังมันเข้าก่อน
แต่ต้องหนา
เดี๋ยวน้องหมาค่อยทำ คนทำขั้นที่3ลายที่3
มันก็ลุกง่ายขึ้นครับ
อ่ะดีแล้วดีแล้ว
ดีกว่ายักแย่ยักยัน
0 ถึง 100มันโล่งกินกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่วันเนี้ย
ประมาณ8-90 นะพอขั้นที่สองเริ่มเบาขึ้น
ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้วแล้วซ้ำให้ ช่วยฟรีตลอดนั่นน่ะนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลเนาะ
ครับ ครับ ช่วยรักษาน้ำหนักด้วยนะครับ
มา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 